ที่จังหวัดราชบุรีทรัพยากรน้ำลงพื้นที่ตรวจสอบ หลังชาวบ้านร้องไม่ได้ใช้น้ำสามปี ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต แปด ราชบุรี พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำบาดาล หมู่ ห้า ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี กรณีมีชาวบ้านร้องไม่ได้ใช้น้ำสามปีเหตุเพราะชาวบ้านขาดการบริหารจัดการ หลังแนะนำปรับปรุงซ่อมแซมระบบจนชาวบ้านใช้น้ำได้ปกติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายศุภเวท ทองประยูร ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต แปด ราชบุรี นางฉลวยธาราแสง ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พร้อมนายช่างเทคนิคชำนาญงาน และเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณพื้นที่การก่อสร้างถังน้ำบาดาล ซึ่งได้มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี หลังมีชาวบ้านกลุ่มผู้ใช้น้ำร้องได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาขาดน้ำอุปโภคทำการเกษตร โดยมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ พาเดินตรวจสอบจุดที่ตั้งถังน้ำ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเกษตรกรผู้ปลูกพืชผัก ผลไม้ ทางการเกษตร เงาะ ทุเรียน มังคุด กาแฟ กล้วย และผลไม้อื่นๆ
มีพื้นที่กระจายน้ำเพื่อการเกษตรที่จะได้รับน้ำใช้จากโครงการดังกล่าวประมาณ ห้าร้อย ไร่ ซึ่งทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต แปด ราชบุรี ตรวจสอบระบบสามารถใช้ได้ตามปกติ เพียงขาดการบริหารจัดการ ซึ่งทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต แปด ราชบุรี จะมีกำหนดพูดคุยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำถึงแนวทางการให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ดังกล่าวร่วมกันในวันที่ แปด มีนาคมที่จะถึงนี้อีกครั้ง ว่าที่ร้อยตรีปรีดีคำดี นายช่างเทคนิคชำนาญงาน สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต แปด ราชบุรีกล่าวว่า เบื้องต้นได้มาตรวจสอบเครื่องสูบน้ำ ตรวจสอบระบบทั้งหมดอยู่ค่อนข้างสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน แต่ขาดการบริหารจัดการแก้ไขปัญหา เช่น บางครั้งแดดอ่อน ฟิวส์ขาด แผงโซล่าเซลล์สกปรก ซึ่งไม่สามารถสูบน้ำได้เต็มประสิทธิภาพ จึงได้ให้แนะนำกับกลุ่มผู้ใช้น้ำเบื้องต้นไปแล้ว ส่วนการบริหารจัดการพื้นที่การใช้น้ำกับชุมชนนั้น ได้กำหนดวันที่ แปด มีนาคม จะมีการทำประชาคม เพื่อบริหารจัดการตั้งกลุ่ม และจัดกำหนดกติกากฎเกณฑ์ในการวางแผนการใช้น้ำแต่ละจุดของแปลงการเกษตร
เบื้องต้นมีแนวทางจะสับเปลี่ยนกันคนละหนึ่งวันของการใช้น้ำต่อถังสลับกันไป จนกว่าจะครบทุกแปลงในกลุ่มเกษตรกร แต่ตอนนี้น้ำได้ไหลเป็นปกติแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้จ่ายน้ำ เพราะว่าจะต้องวางแผนว่าจะนำน้ำไปเข้าแปลงของเกษตรกรแปลงไหนก่อน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนในการบริหารจัดการน้ำ ถ้าหากได้ประสานงานเข้ามาก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลได้เต็มที่ ด้านนายนพรัตน์จันทร์สำอางผู้นำชุมชน กรรมการผู้ใช้น้ำกล่าวว่า ชาวบ้านดีใจที่ทางเจ้าหน้าที่มาดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ครั้งนี้ แต่ที่เรายังไม่ได้ใช้คือขาดการบริหารจัดการ ไม่รู้ว่าแผงโซล่าเซลล์ใช้แบบนี้ จะต้องดูแลแบบไหนอย่างไร เครื่องสูบน้ำจะต้องใช้อย่างไร เราขาดการรับรู้อีกอย่างยังไม่มีการบริหารใช้น้ำมาตั้งแต่ต้น ก็เลยไม่ได้ใช้ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ตอนนี้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขให้ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่มาก ทั้งทางจังหวัดและสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต แปด ที่มาช่วยเหลือ ชาวบ้านดีใจจะได้ใช้น้ำ แต่การบริหารจัดการได้มีข้อระเบียบของหมู่บ้านอยู่แล้ว ทางสำนักทรัพยากรน้ำเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ส่วนการบริหารจัดการจริงๆ จะอยู่ในชุมชนทั้งหมด ทางชุมชนจะต้องบริหารกันเอง อย่างไรก็ตามภายหลังเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาดูแลปรับปรุงตรวจสอบระบบแล้ว ปรากฏว่าสามารถสูบน้ำขึ้นถังได้จำนวนมาก จึงเตรียมนัดหมายพูดคุย บริหารจัดการตั้งกลุ่ม และกำหนดกติกากฎเกณฑ์ในการแจกจ่ายส่งต่อน้ำไปยังพื้นที่สำหรับผู้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรได้อย่างทั่วถึงกันต่อไป
อันนี้ก็เสียละที่อยู่แล้วไงก็ต้องขอบคุณพวกเขา อย่างน้อยระดับหนึ่งอ่ะถูกไหมไม่มีใครหรอกที่กัน
ไม่เอากันเลยบอกว่าให้ไปที่อื่น
อืม แต่นี้ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจ บางทีบางอย่างก็โดนโจมตีเยอะ
โดนอยู่สองคน
อ่าพอดีน้ำมันต้องบริหารด้วยส่วนรวมไม่ได้บริหารด้วย
สองคนตา ทั้งทั้งที่
เจ้าของที่หรืออะไรเงี้ยเขาก็ไปโดนทีว่า
เจาะไว้แล้วนะที่บ้านนะเจาะไว้ก็เจาะแล้วบาดงบาดาล
ใช้ตัวผู้เดียวหรืออะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ดำเนินการตามขั้น
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ